ฮัลโหลหนึ่งสองสามสวัสดีครับ ชาว surf skate ทุกท่าน ตอนนี้ประมาณสองทุ่มของวันพฤหัสนะครับ ลุงจ้อนมาในเมืองแล้วก็ได้ข่าวว่าที่ห้างบิ๊กซีพระรามสี่ที่ลานจอดรถเขามีลานสเก็ตให้เล่นได้ เดี๋ยวลุงจ้อนจะเก็บบรรยากาศให้ดูว่า ลานจอดรถที่อยู่ในเมืองเป็นยังไงเนาะ ขึ้นลานจอดรถมาที่ลานจอดรถชั้นบนสุดของ ห้างบิ๊กซีพระรามสี่นะครับ เขาก็แบ่งโซนเลยแหละ มีโซนที่ให้จอดรถและอีกครึ่งหนึ่งเขาก็มากั้นไว้ให้เป็นที่เล่นสเก็ต ลานกิจกรรมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ให้ใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อย เปิดเพลงได้นะครับ แต่เปิดเพลงเบาๆ อย่าทำน้ำหกดูแลรักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีแผนผังว่า โซนฝึกหัด <laughs> โซนโปร โซนที่นั่ง โซนฟรีสไตล์เป็นยังไง นะเปิด สิบโมงถึง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไง ลุงจ้อนกำลังเดินเข้ามาทางเข้าลานสเก็ต นี่ฮะ เขาก็มีน้ำมาขายด้วยนะ แต่น้ำเนี่ยขายถึงเท่าไหร่นะครับ สองทุ่มครึ่ง อ๋อ แต่ว่าลานเนี่ยปิดถึง สี่ทุ่มครึ่ง โอเค หลังจากนี้ หลังจากสองทุ่มครึ่งแล้วใครหิวน้ำก็เข้าไปซื้อในห้างบิ๊กซีได้ นะครับ โอเค ลานจอดรถนะคล้ายๆกับคล้ายๆกับที่เล่นสเก็ตตามลานจอดรถที่ลุงจ้อนเคยไปนะ คล้ายๆกับที่เดอะคริสตัลคล้ายๆกับที่พรหมนาถอะไรเงี้ย แต่ว่า กว้างนะครับ ถ้าถามลุงจ้อนลุงจ้อนว่ามันกว้างขวางดีพอสมควรเลย แล้วก็ด้วยความที่มันอยู่ชั้นบนสุดน่ะ ลมก็เย็น แสงสว่างนี่เพียงพอเลยครับ ถ้าถามลุงจ้อนลุงจ้อนว่าดีนะ เพราะว่ามัน ไม่แออัดจนเกินไปเนี่ยเท่าที่ดู แล้วเขาก็ แบ่งโซนครับ คือใครจะไถยาวๆก็มาไถรอบนอก รอบกลางๆเขาก็ตั้งกรวยได้นะ แล้วก็มีคนมาสอนสอนมือใหม่สอน หัดเล่นกันเนี่ยครับอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะชื่อใหม่ค่ะ
ชิม
ชื่อแพ็คค่ะ ประมาณตั้งแต่
ก็
เซิร์ฟสเก็ต
เดือนพฤศจิเนาะปลายปีที่แล้ว
ใช่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
อุ้ยนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของประเทศไทยเลยนะ
ใช่โอ้ยโอ้
โอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็เล่นตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนเล่นค่ะเพราะตอนนั้นขนาดตอนซื้อบอร์ดตอนนั้นยังราคาแบบ
เออใช่
เจ็ดเจ็ดพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่แย่งกันเพื่อนค่ะพอดีเพื่อนไปเล่นเซิร์ฟที่พังงาแล้วมีแก๊งเล่น
อ๋อ
surf skate แล้วเพื่อนก็มาสอนเพื่อนชวนเล่น จริงๆมันไม่ยากขนาดนั้นนะแต่ว่ามันต้องใจกล้า
นิดหน่อยนิดหน่อยอืม
เคยล้มไหม
มากกว่า
นี่ยังไม่เคยล้มเลยค่ะเพราะว่า safe มาก
ล้มเพราะว่าโดนใส่กระโปรงแล้วก็ หินเข้าไปในล้อหินเล็กๆนี่ประมาณครั้งที่สามค่ะใช่
อ๋อ
นี่ครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครั้งที่ มีเอเชียทีคเนาะ
โอ้มีเอเชียทีคเลยที่แรกเอเชียทีค
มีเลียบด่วนจริงๆไปเล่นทุกที่เลยไปไปีหมดเลย
ม
สนามหลวง
สนามหลวงใช่
ใช่สนามกีฬา
อืม
แล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเล่นที่ถนนอักษะด้วยแต่ตอนนี้เขาไม่ให้เล่นแล้วค่ะ
โอ้ อ๋อ
จริงๆชอบค่ะเพราะว่าคนน้อยหนึ่งไม่ค่อยอยากให้คนรู้ด้วยตอนนี้
อืม
เพราะว่าจริงๆที่บอกว่าเล่นหลายที่อ่ะเพราะย้ายหนีคน
ใช่เพราะว่าแต่ละที่คือแบบคนเยอะมาก
พูดตรงๆว่าคนมันเยอะแล้วบางทีเวลาถ้าเด็กเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างอันตรายเพราะบางทีเด็กเขาเขาไม่รู้เรื่องเขาจะไม่ค่อยหลบใช่ใช่ข้างหลังสวยด้วยเป็นสองสี
อันตรายอืม
ซื้อที่ไหนครับเนี่ยมันหายากเหมือนกันนะ
ซื้อในเพจ Facebook ค่ะซื้อตั้งแต่ตอนตอนนั้นกรุ๊ปมีคนอยู่หลักหลักพันใช่ซื้อตอนนั้นคือไม่ต้องแย่งกันเลยสั่ง
แล้วก็
cover ไปแล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ชอบก็ชอบเพราะว่าตอนแรกลองเล่นบอร์ดนกแล้วรู้สึกว่ามันใช้แรงเยอะแล้วเพื่อนให้ลองสไลด์รู้สึกว่ามันลื่นดีอันนี้รู้สึกจะสามสิบเอ็ดค่ะ
อืม อืม
ใส่เครื่องป้องกัน
ใช่ใส่อุปกรณ์แล้วก็
ใช่ เพราะว่า
play safe
อืมเพราะตอนตอนเราเรียนกันเราก็ใส่
นิดนึง ใช่
ตอนที่เราเรียนตอนแรกเราสองสามครั้งแรกเราก็ใส่ใส่จนเรารู้สึกว่าเราคุ้นชินกับบอร์ดแล้ว แล้วเราควบคุมความเร็วได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยค่อยเลิกใส่แต่จริงๆใส่ไว้ดีกว่า
ใส่ไว้ตลอดดีกว่าดีที่สุดใช่ค่ะ
ใส่ไว้ดีกว่า มันไม่คุ้ม
อืม
โอเคขอบคุณมากนะครับน้องเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ
อ๋อ
เล่นมาได้สักพัก แต่เพิ่งหัด snap ประมาณไม่ถึงเดือนค่ะ
แล้ว
มาที่ Big C นี่ เกือบทุกอาทิตย์นึงประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ จริงๆ คนเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่ไม่น้อยมากกำลังดีค่ะ อันนี้ก็คือซื้อมาค่ะของซันโนวาค่ะ ซื้อมาตั้งแต่แรก ๆ เลยที่มันยังยังไม่มีแบบ surf skate ยังไม่ได้บูมมากอะค่ะ ตอนนี้มันเป็นบอร์ดที่แบบหายากอะค่ะ เหมือนกับว่า
คือมันมันกว้างดีเนาะ
ค่ะ มันเล่นง่าย แล้วก็เวลาขึ้น ramp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างง่ายกว่า ยี่ห้ออื่นค่ะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่น ชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็ชอบแฟลตพื้นของมันค่ะ พื้นมันไม่ค่อยขรุขระเล่นสบาย แล้วก็อากาศดีค่ะ
โอ้โหนี่ลุงจ้อนมานึกว่าเขาวางขายบอร์ดไม่ใช่นะฮะ นี่คือ ศูนย์รวมบอร์ดขนาดใหญ่ น้องชื่อเลยนะครับ
ผมชื่ออาร์ตครับ
น้องอาร์ต
เป็นยี่ห้อสลัมบอยครับ
สลัมบอย
เป็น บอร์ดที่ทำในคลองเตยครับ
อ๋อเหรอครับ มันดูยาวมากเลยครับ
คือ มันเกิดมาจากผมผมเล่นเซิร์ฟในทะเลครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็เล่น street มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เราต้องการมี longboard เป็น surf skate เอาไปฝึกเดิน cross step
ครับแบบนี้
ผมทำเองครับ
ทำเอง
ใช่ครับ
น้องทำเอง
ใช่ครับ
ออกแล้วพักมาหน่อยได้ไหมครับ
truck ก็ไม่ใช่อะไรครับ truck street ธรรมดา เราก็แกะจาก truck street ที่เรามี
อ๋อใส่ waterborne เข้าไป
อ่าใช่ แต่ว่าระยะที่มันสำคัญคือระยะ wheelbase กับการ set up ระยะหน้าใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็มันก็ผ่านการทดลองมาเยอะ
อ่าอ๋อครับ
detail นี้เป็น detail ที่ นักเซิร์ฟเนี่ย shaper ทั่วโลกเขาจะเขียนขนาดให้ แล้วเขาจะบอกว่า ตัวเนี้ย ทำให้ใครครับ
อ๋อ
อ่ามันก็มีความพิเศษ
มัน matching กับ
กับคนคนนั้นกับดีไซน์ใช่ครับ
สรีระคนนั้น อ๋อ
อันนี้เราก็ทดลองเองจน จนเราได้สิ่งที่เราต้องการครับก็ไม้สนธรรมดาครับไม้ลังในคลองเตยนะครับพี่
ใช่ไหม ครับ
ก็
นี่ความยาวเท่าไหร่ครับนะครับสภาพพื้นมันจะเป็นไม่ค่อยไม่ใช่พื้นซีเมนต์ขัดมันครับแต่มันเป็นเหมือนกับพื้นพื้นซีเมนต์ทั่วๆไปแล้วก็
reuse มา
ความเรียบโอเคนะไม่มีหิน ไม่มีหินมารบกวนการเล่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าต้องระวังว่าถ้าล้มไปก็อาจจะต้องมีมีแผลถลอกชัดเจนกว่าที่อื่นเพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่พื้นขัดมันนะเนาะ เนี่ยนะครับเขาก็มีการมาตั้งกรวยฝึกกัน คล้ายๆกับบรรยากาศคล้ายๆกับลานสเก็ตทั่วๆไปแหละ ดูดีเลยแหละ ลุงจ้อนว่าแล้วมันดูเหมือนกับแต่ละกลุ่มเขาจะตั้งกลุ่มห่างๆกันมีความเป็นส่วนตัวดีครับ ใช้ได้เลย นี่นะครับที่ Big C เขาก็มีเนินมาตั้งไว้ให้ชาว surf skate เล่นสนุกๆกันเหมือนกันนะครับ เนี่ย โอเคนะครับที่นี่ลานเล่นสเก็ตของ Big C พระรามสี่ลุงจ้อนว่าดีมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ พื้นเรียบแต่ว่าคนน้อย คนน้อยมากนะ คือแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาสามารถเซตกลุ่มเขาแบบระยะห่างพอสมควรเลยแล้วก็ มีพื้นที่ชัดเจนคือคน ไถก็ไถข้างนอกตรงกลางเขาก็ตั้งกรวยไว้อะไรเงี้ยฮะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะไม่ต้องขับรถไปถึงชานเมืองไกลๆหรอก เนี่ยบิ๊กซีพระรามสี่มีที่เล่นดีๆเลย แล้วก็ใครหิวน้ำก็เข้าไปซื้อน้ำข้างในห้างได้นะครับ ลุงจ้อนว่านะวันหลังใครมาช้อปปิ้งหรือมากินข้าวบิ๊กซีก็ติด surf skate ติดมือมา แล้วก็ขึ้นมาเล่นข้างบนชั้นดาดฟ้าได้ครับออกกำลังกายกันนิดหน่อย โอเคนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่ามีที่ไหนดีๆอีกเดี๋ยวลุงจ้อนพาไปดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ